ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
อะไรนะ
ถุงเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลย
หนูรู้ละหนูรู้ละเจ๊ อยู่เฉย
ต้องพับกระสอบ ถ้าเองเทยังไงมาเทใส่นี่ไม่ดีกว่าเหรอ
ก็ใช่ไง แล้วพอ ก็แค่หยิบกันอยู่ซะตั้งนาน
อืมเนาะ
มันน่าจริง
อันนี้ก็จะเอาพวกใยมะพร้าว เป็นเศษขยะเอาไป
ไม่ได้เติมเสีย
กอด ก่อไฟ
อย่าแกล้งพี่เขานะหนู
มันติดแป๊บเดียวแล้วมันก็ดับ
ทำมันงั้นแหละก่อเป็นเหมือนกัน
นี่พอคุณคือกระหม่อม
เช็ดเสื้อขาวด้วยนะ
ใครซักอะ
หมูเด้ง
ล้างกุ้ง กุ้งมาล้างเลยหนูเอากุ้งในถังเนี้ยใส่กำลังไปล้างตัวไป เอากำลังมาล้าง แล้วก็หอยนางรม
อย่าเพิ่งสุม ถ่านมันติดยากไม่รู้เป็นไร ไม่ได้ถ่านแบบบ้านเราอะ
เอาหอยนางรมให้มีการล้างแล้วก็ใส่จานไปเลยเอาใส่ครึ่งเดียวพอแล้ว
เหมือนถ่านอัดอะ
มันเป็นต้นโกกางเขาบอกอ่ะ
กินไม่หมดเดี๋ยวเอาไปทำข้าวต้ม
อันเนี้ยฐานเนี้ย
กุ้งก็เอากำลังมาใส่
ไปดูเมื่อก่อนทำอะไรกิน
แล้วไม่ต้องก็ได้มันแช่แข็งล้างแข็ง
อดจะตาย
ใช่ค่ะ
เอาแล้วหอยนางรมมาไปล้าง แล้วก็พิการ
มันเป็นไงลูกทวารหนักถือวะ
ติดยัง
อะไรโอ้โหโวยรอด ดูดิเปิดดูข้างหลังดิ
ไม่มี
ไม่มีอะไรกินถึงเลย
มันไม่เซ็ต
ไม่มี มันไม่ติด
ไม่ติดสาบานมึงนั่นแหละมาลองเขียนบ้าง
สาบานได้เลยไม่เคยรักใครมาก่อน
ทำตัวน่ารักเขาด้วยแกล้งเขาอะแหม พอ
อ่านดูในครัวป่า พี่สั่งไว้แล้วหนูลืมดูที่บ้านป๋ามีที่แง่เปล่า ไม่งั้นเหนื่อยช่างเก่งแงะคนเดียว
วันทูที่
โอ้โห เป็นปฏิบัติการไอ้ที่ตัววางแผน แหมทำงานกันเป็นทีม
ให้ช่วยบี
เดี๋ยวถ่านมาหนูโดดจะไป
อุตส่าห์จะไม่อาบน้ำ
มันติดแล้วนะ
อุตส่าห์แต่งตัวสวยๆแล้วเนี่ย
มันติดแล้ว
จะไม่อาบน้ำแล้ว
เขาแมวดิฮึบเฮ้ย
เหมือนกับหนูไก่มดนั่นแหละจะติดแล้วนี่แหละแล้วเขาก็ดับ
มา ถ้าไม่งั้นก็อีกทีนึงเพราะพี่คิดว่ามันจะติดง่ายไง
กำลังขัดหอยแครงหอยแครงนะคะ เพราะว่าต้องเอาไปตำมันเลยต้องขัด ส้มมีแปรงมาไหม
ฮะ
มีแปรงสีฟันมาไหม
หนูมีสองอัน
ถ้าไม่มีอันนี้ใช้ได้นะ
หนูมีดีนะหนูมีมาสองอัน
อ๋อมีมาสองอันเลย
ทำอะไรจ๊ะ
ลวกหอยแครง
ก็หอยแครง อะไรอะ เอามาให้พี่ทำไมอะ
เอาให้เขาแกะ
แล้วไม่ใส่น้ำเหรอไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนมือโปร
มือโป มันเลยเลือดเลยครั้งเดียวมือพอง
ลวกยากมากเลยอะแบบถ้านานมากมันก็จะสุก มันไม่มีเลือดมันจะไม่แบบสว่าง
อ๋อ ถ้าลวกไม่นานมันก็จะเป็นพฤหัสใช่ไหมพุธพฤหัส เราไม่เอาเกินศุกร์ถ้าศุกร์มากันเป็นเสาร์ เงียบ หรือว่าผมนั่นกวนตีนเขาจริงๆวะ ไปก่อนเดี๋ยวพี่ไปทำที่ตกปลารอนะ
โอเคแล้วพี่ก่อไฟติดแล้วเหรอ
โอ้โหระดับฝีมือ ลูกจนเตาจะไหม้แล้ว